พัดเตอร์ไปลิเตอร์บิตเอ่อเราเท็กออกเท็กออก เดี๋ยวอะไรที่นี่อ่ะเรื่องอะไรที่นี่เนี่ยชอบเลยลงกึ๋งลงอะไรประเภทไหนเอาเลย สั่งโม่ซ้อมมอไซมมด์มันดีดีมันกันแนหละเนาะมอไซด์มันมันมากคนก็มากก็พังทุกวันวันนี้ก็พังวันนี้ก็สั่มวันนี้ก็โซรุดวันนี้ก็มันก็อยู่กลุ่มเดียวกันช่างดนต์ถ้าเธอชอบไม่พกเครื่องยนต์เพราะว่าเรียนต้องอยู่กันนช่างต่างๆหรือไปยังไปอีริษัยานยนต์เนี่ย

ยาโนนสี่แกมเดียมเวแกนยังเล็ปิ้วดูดมาพิ้วเขามันบางอาจารย์เหมือนเลือด Boy, okay. No problem, no problem. Okay, okay. Okay. okay, good. Not the sun. Why you put the tape maybe in pocket? Someone put it in my pocket. <laughs> I think I'm hungry. Yeah, mm -hmm. you look very really se serious. I'm serious. Mm -hmm. I'm no. I'm not serious, only focused. Mm, focused. But now it will be better. Mm. Yeah. Good. <coughs> uh, the last. Last month, you have a problem. Right? You have to clean little bit first. Crying. No, no, Crying. Okay. There's no problem. Crying. No. Stop. Stop. Stop Yeah, I saw you before. In Sweden. Yeah? is this more people. Hmm? You a soldier before. Me? You? Yeah. Yes. Everyone, uh, the man should be or select what? or must or... Yeah. It used to be. Not anymore, I think. เราใช้จะมีแบบในไทยแลนด์ไทยแลนด์สเล็กอ่ะวันนี้ก็จะมาสอนท่ากินอ่ะแอนนาจะเป็นไลท์อีฟว่าหนูอ๋อทัดน็อตทัดไลท์ไลท์นี้ใช่ไหมไลท์นี้น็อตน็อตทัดดีกว่าถ้าคุณทัดมีบีมีปัญหามันเล็กบางทีตายโอ้ยอยากให้คุณทำ ไอ้ท uh, uh, ี uh, oh. ่ชิวเอ้ยไม่ o u ่ให้ท่านช่วยที่ดูด first I want to i u y some food not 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 you I want to use l okay. mm hmm. i this okay I j u s uh l o t and be careful เว mm hmm. if I want to get the new one รีบัดตัวนี้ example for him สาให้เขาทำดูแล้วให้ทำเองครับ Not good, but we can here. cut like a wedge ไม่เอาไว้ edge อิ e อไม่แค่เมรีลองดูสก o ตก็เดียวอิสอ not good -hmm. Mm it uh i t a cold no Mm. need no but e b it's okay inside it's we call cambium cambium it's important thing is cambium cambium not inner but it Around it, you saw in mm -hmm. the, uh, the white, yeah. the cambium, mm -hmm. cambium touch cambium. It have to be uh, uh it, we call call like a like a food. Maybe go up, I touch here, don't don't touch here, don't touch middle. Mm -hmm. Okay, understand. Mm -hmm. If touch not good, you want to check again. Wrong side. Oh, sorry. me <laughs> see. I mm just -hmm. I want to lock. Yeah. Pass. Mhm. Mm this up. Yeah. put around this. Mhm. Mm no cut. Yeah. Uh I give you to to do like this I'll and to compare understand. together uh what -huh. uh, better or not better i did uh -huh. understand me yeah okay. i understand I, I, okay you, you do this i put up one there and then i know what won't be there as well carefully uh -huh. <laughs> เช็คดไว่า hmm. กับว mm ่าถ้าเกิดมันเกิดทั้งคู่ ต้นนี้จะเกิดใบกว่าเพราะว่ามันไม่มีหารมาเลี้ยงเดี๋ยวมิ่งพูดๆอันนี้ใบกว่าทำมันไม่ตายนะค่ะสาธุลองดูก่อนวาเลี้ยงดูก่อระวางก็มาทำพรานักเรียนมาได้เลยอาจารย์ได้เลยเรากดคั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 ดตัวเว g e โอเค Ya. Yeah. Ah, okay, nice. Get okay, that uh embed that to get it on. It? Okay. Okay, you cross this past นายอยู่บ้านมันดื้อเไม่ดื้อค่ะก็แม่ไม่ดื้อก็่ยายไม่ดื้อทางก็น่ารักเลยให้ดูทางเออเออมีปัญหาเะไทับเก้าใช่ไหมทับเก้าค่ะตัวเซียนไปหมดแล้เหลือตัวสังสังอยู่ ลูกสาวหนูนันไปสมัครก็เลยยังไม่ได้ไปสมัครก็เลยแค่กอกชื่อออนไลน์ก็ไหนนนสุนรีท่านนี่อ๋อในเขตนอกเขตนอกเขตเลยอาจจะไม่รับนั้ถ้าโอ้พอมันเกินจะต้องสอบถ้าไม่รับยังไงก็แต่ก็ค่อยดูเมาวานนี้ไปคุยเรื่เขตอยู่โอ๋อาจะไม่รับนี่ไม่ไม่เรื่องของไม่ใช่เรื่องของเรื่องเล็กน้อยมันเกินถ้าในเขตมันมันพอดีอ่ะมันจะรับนอกเขตไม่ได้ ก็กรจพูดนค่นี้เดี๋ยจเข้าใจเนาะเดี๋ยวตอนนี้เล็กน้อยในเกียจมันหล่นด้วยอีกต้องเอาออกอีกเฉพาะในเกียจเนานอกเกีย์มันจะเหลือนี่เท่านี้ก็กระจพูดแค่นี้เข้าใจที่พูดเลยแหยะค่ะยกเว้นมีประโยคหนึ่งยกเว้นไปอ่าฝนเดี๋ยวค่อยดูเหตุการณ์ก่อนค่ะเขาขอขยายห้องได้ขายขยายขายขยายห้องได้ค่อยก็หลับห้อนั่นแหละค่ะไปดูที่ทางของกระทรวงของเขตขยายไหม เป็นไอ้สอบได้ดีที่สุดภาษาอังกฤษของเราอันนี้แล้วก็ภาษาไทยไอโอเน็ตตรงเรียนเขาของเขาก็ทำคะแนนได้ดีที่สุดปอเนี่ยค่ะไอ,อวิเชียนสอนใช่ไหมวิเชียนสอนค่ะจักมยวิเชีลูกค่ะวิเชียนไอล,ลูกหนูนเนี่ยเป็นที่หลักเลยภาษาอังกฤษไงมันเอกภาษาอังกฤษนะไอหนลูกนู้น